ชายแดนลาวระทึก ล่าเดือดก๊วนว้าแดงแหกด่าน พบเอี่ยวกองกำลังติดอาวุธบุกถล่มฐานทหารลาวค่ะ ปะทะสนั่นชายแดนลาว แก๊งยานรก ขนยาบ้ายัดมาเต็มคันรถแหกด่านหนีเตลิดก่อนจอดทิ้งรถทิ้งของกลางข้างทางหนีเข้าป่าไปได้ เผยไม่กี่วันก่อนเคยเกิดเหตุ กองกำลังติดอาวุธบุกถล่มฐานทหารลาวบนภูผาหม่น ตรงข้ามดอยผาตั้งภูชี้ฟ้ามาแล้วค่ะ กรณีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายใช้อาวุธบุกเข้าโจมตีฐานทหาร สปปลาวหลายแห่งบนภูผาหม่น เมืองปากทาแขวงบ่อแก้ว สปปลาว ตรงข้ามดอยผาตั้งภูชี้ฟ้า อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จนได้มีลูกกระสุนปืนค่ะ ตกใส่หลังคาบ้านในเขตตำบลปอ อำเภอเวียงแก่นนั้น ล่าสุดนะคะ สภาแห่งชาติชุดที่ เก้า ประจำเขตที่ ห้า แขวงบ่อแก้ว สปปลาว ออกประกาศสรุปสถานการณ์ว่า เมื่อเวลา สี่จุดสี่ศูนย์ นาฬิกาวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีคนร้ายประมาณ ห้าถึงหก คนค่ะ ลอบเข้าโจมตีป้อมทหาร ร้อยทดหนึ่งสองห้า ในเมืองปากทาด้วยปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จำนวนหนึ่งลูก จากนั้นใช้ปืนขนาด เอ เค สี่สิบเจ็ด และ เอ็ม สิบหก รวมทั้งปืนลูกซองยิงถล่มจำนวน สามสิบ นัดค่ะ ทำให้มีปลอกกระสุนปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ตกอยู่จำนวน ยี่สิบสอง นัดด้วยกันนะคะเป็นกระสุนด้าน สอง นัด และปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก จำนวน แปด นัด กระสุนด้าน สี่ นัด และด้ามปืน เอ็ม สิบหก จำนวน สอง อันค่ะ วันเดียวกันค่ะ เวลา สี่จุดห้าศูนย์ นาฬิกา กองกำลังไม่ทราบฝ่ายอีก สิบห้าถึงยี่สิบ คน ได้ลอบโจมตีป้อมที่หนึ่งและป้อมที่สองของกองร้อยเดียวกัน โดยมีการขว้างระเบิดใส่ป้อมจำนวนหนึ่งลูกค่ะ และยิงปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด เข้าใส่จำนวนหลายนัดก่อนที่จะพากันหลบหนีเข้าไปในป่าค่ะ โดยจากนั้นนะคะ เวลา ห้านาฬิกากองกำลังไม่ทราบฝ่ายประมาณ ห้าถึงหก คน ได้ลอบโจมตีป้อมสันหลวงค่ะ ร้อยทดหนึ่งสองห้า โดยใช้วิธีขว้างระเบิดใส่จำนวนหนึ่งลูก ซึ่งกำลังพลร้อยทดหนึ่งสองห้า ได้ยิงตอบโต้ประมาณ สามสิบ นัด และถูกยิงตอบโต้กลับมา สามถึงสี่ นัด ก่อนที่คนร้ายนะคะจะหลบหนีเข้าป่าไปอีกค่ะหลังเกิดเหตุค่ะ บก.ทหารแขวงบ่อแก้ว ได้มอบหมายให้พันเอกบุญจันทร์ศรีทบูรณ์หัวหน้ากองเสนาธิการ บก.ทหารแขวงบ่อแก้ว พันโทสุบินศรีหาราช รองหัวหน้าห้องเสนาธิการค่ะ นำกำลังพลและแพทย์จำนวน สิบเก้า นาย เดินทางเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บค่ะ แต่ปรากฏว่าได้ถูกคนร้ายซุ่มโจมตีที่บริเวณทางขึ้นป้อมหนึ่งจึงได้ประสานค่ะพันโทบุญทาศรีสมบัติเป็นหัวหน้าทางการทหารบกทหารเมืองปากทานำกำลังอ้อมไปทางด้านหลังค่ะแต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงบ้านอำเภอห้วยแม้งค่ะได้ถูกคนร้ายซุ่มโจมตีนะคะจึงไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้สถานการณ์การประทะทั้งหมดทำให้มีทหารลาวนะคะเสียชีวิตจำนวนสามนายค่ะได้แก่พันโทบุญทาซึ่งเป็นหัวหน้าการทหารบกทหารเมืองปากทาร้อยเอกทองวันมณีวันช่วยราชการแผนกสู้รบร้อยโทแก่นคำค่ะพลรอสามที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามนายได้แก่ร้อยโทสุลิศชัยลือชาพันรพศหนึ่งหกพลทหารชั้นหนึ่งค่ะสอนทวีมิตรบรรเลืองจากร้อยทดหนึ่งสองห้าและพลทหารชั้นหนึ่งบุญเลียนจากร้อยทดหนึ่งสองห้า โดยส่วนใหญ่นะคะได้ถูกส่งตัวไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลในนครหลวงเวียงจันทร์ค่ะปัจจุบันค่ะสปปลาวระบุไว้ว่าได้ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้หมดแล้วและอยู่ระหว่างสืบสวนหาตัวคนร้ายอย่างไรก็ตามนะคะไม่ได้มีการระบุว่ากองกำลังติดอาวุธดังกล่าวเป็นฝ่ายใดและลงมือโจมตีฐานทหารดังกล่าวด้วยเหตุผลใดค่ะ โดยล่าสุดค่ะได้เกิดเหตุระทึกอีกเมื่อวานนี้นะคะวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะมีรายงานว่ากองบังคับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดป้องกันความสงบค่ะแขวงบ่อแก้วรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจน้ำเกิงเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว ติดกับชายแดนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายได้เรียกตรวจรถยนต์อเนกประสงค์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์ค่ะซึ่งเป็นรถคันหนึ่งนะคะที่ขับมาจากเมืองต้นผึ้งชายแดนสามเหลี่ยมทองคำสปปลาวไทยเมียนมามุ่งหน้าจะไปทางเมืองห้วยทรายค่ะเนื่องจากสังเกตเห็นว่าป้ายทะเบียนด้านหลังนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะโดยระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐกกศูนย์สามเก้าเก้าแขวงบ่อแก้วแต่ด้านหลังรถพบเป็นทะเบียนกกแปดสองสองศูนย์แขวงชัยบุรีแต่ปรากฏว่านะคะระหว่างเรียกตรวจสอบรถคันดังกล่าวนี้ได้มีการเร่งเครื่องขับฝ่าด่านตรวจไปค่ะเจ้าหน้าที่ลาวจึงได้ออกติดตามไปจนถึงบริเวณสุสานหมู่บ้านน้ำยนเขตเมืองห้วยทรายก็พบรถคันดังกล่าวจอดอยู่ค่ะและมีคนในรถประมาณ สองถึงสาม คนนะคะพากันลงมาจากรถเพื่อจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถใหม่เจ้าหน้าที่ลาวจึงเข้าไปตรวจสอบอีกรอบแต่ปรากฏว่าคนกลุ่มดังกล่าวได้ไหวตัวพากันวิ่งขึ้นรถแล้วขับรถหลบหนีไปอีกครั้งค่ะคราวนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวได้ใช้อาวุธปืนค่ะยิงเข้าไปที่รถจำนวนสองนัดแต่รถก็ยังวิ่งต่อไปได้กระทั่งถึงปลายสะพานปากเงาเขตหมู่บ้านน้ำแหล่เจ้าหน้าที่ลาวได้ใช้ปืนยิงใส่รถยนต์ยี่ห้อดังกล่าวอีกจำนวนแปดนัดซ้อนอย่างไรก็ตามรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์คันดังกล่าวก็ยังขับหลบหนีไปได้ไกลอีกกว่าสองกิโลเมตรก่อนจะจอดทิ้งรถไว้ข้างทางและคนในรถค่ะได้เปิดประตูแล้วพากันวิ่งหนีเข้าไปในป่าเจ้าหน้าที่ได้แบ่งกำลังตรวจสอบรถ พบภายในบรรทุกกระสอบฟาง ซึ่งก็เป็นการยัดมาจนแน่นรถเลยนะคะ รวมกันกว่า ห้าสิบ กระสอบ แต่ละกระสอบบรรจุยาเสพติดประเภทยาบ้าจำนวน สองแสน เม็ดค่ะ รวมของกลางยาบ้าทั้งหมด สิบ ล้านเม็ดนะคะ ส่วนป้ายทะเบียนรถพบเป็นของปลอมที่ใช้เทปกาวติดไว้เพื่อหลอกเจ้าหน้าที่ตามด่านตรวจ จึงได้นำของกลางทั้งหมดค่ะ ดำเนินการขยายผลตามกฎหมายสปปลาวต่อไป รายงานข่าวนะคะ แจ้งว่าระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มีกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายบุกโจมตีฐานทหารสปปลาว บนภูผาหม่นเมืองปากทาแขวงบ่อแก้ว ติดชายแดนด้านดอยผาตั้งภูชี้ฟ้าอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ โดยมีกระแสข่าวนะคะว่ากองกำลังดังกล่าวเป็นกลุ่มติดอาวุธเครือข่ายยาเสพติดที่สูญเสียผลประโยชน์จากการขนของกลางผ่านเขตสปปลาว เพื่ออ้อมชายแดนไทย อย่างไรก็ตามนะคะ ยังไม่มีการแถลงถึงเหตุโจมตีฐานทหารดังกล่าวอย่างเป็นทางการจากสปปลาวแต่อย่างใดค่ะ